มึงอย่าเอาไปเจ็บหัวเข่ามึงนะ
มันจะไม่ง่วงแล้วนะ ง่วงไหม ง่วงไหมลูก
ไปนอนนอนนอนไป ง่วงนอนเลยครับแมมแมมเลยกินแมมแมมนอนเลย แมมแมมนอนเลย
อ้าวพี่เจเมต อัน
แมมแมมนอนเลยนะครับนะ
มันห่อแล้วบ่เอ็นนะจังถอดให้แม่มันคือ
ใช่ไหม
มันสีเขียว
เออ
เหรอสีเขียวแล้วเหรอลูกอ๋อโอเค
ใช่
มันแมมแมมเลยเอาไม่นอนเลย
ที่มันสีเขียวตั้งนานแล้ว
แมมแมมเลยครับ เอาเอาแมมแมมเลยเนี่ยเอา
เอามันในหน้าตี เอามันในหน้าจักบาทเนี่ยนะ มันโพดมันโพดอะไรอันนี้ เอ้ยโคตรห้าว
แขนเนื้อหันนะ
เอาบายบายตาเลยบายบายแบบไหนบายบาย บายบายอ่ะทุกครับก่อนทุกครับก่อนอ่ะทุกครับทุกครับก่อนนี่นี่นี่ทุกครับทุกครับ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวอะครับก่อนครับก่อนแบบไหนครับ ครับอ่ะบาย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  บายบายบาย
อย่ามาอีกแล้ว